สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าคือเดิมเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำแนวทางเลขเด็ดมาฝากคือเก่าเนาะจ้ะ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางเลขเด็ดยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ยายไพศรีนำแน่เด้อจ้ะสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะ ยามมื้อนี้ก็ไปเบิ่งคลิปเลยเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแนวทางอาจารย์เลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เลขท้ายสองตัวอาจารย์ต้นพารวยว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา สองสองสองสามสองห้า ห้าศูนย์และ และห้าสามเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้ไปเห็นมาเห็นมันเขา มาสองงวดแล้วก็เลยเอามาฝากเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็ให้มาสี่ห้าเก้าสี่สี่สี่แปดห้าเก้าห้าเจ็ดสาม สี่หก นักนัก ข้างล่างว่าสันจ้าเพิ่นว่าหกสี่ว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอดเอื้อยลาเนาะจ้าเนาะเม็ดเดียววิ่งห้าว่าสันจ้าเพิ่นให้หาสามเนาะจ้าเนาะของเอื้อยลา ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของ อมิตาเพชรใจแสงเนาะจ้าเนาะเพิ่นให้วิ่งสามบนเพิ่นก็ให้สามเจ็ดสี่สามเจ็ดแปดคู่โต๊ดบนก็ สามเจ็ดสามสี่เจ็ดสี่สามแปดว่าซั่นจ้า ล่างเพิ่นให้วิ่งเจ็ดเนาะจ้าเนาะก็มีเจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ คำชะโนดตังว่าซั่นจ้าเลขตังคำชะโนดเนาะจ้าเนาะ สามตัวเพิ่นก็ให้สองแปดเก้าค่ะสองตัวเพิ่นก็ให้ห้าสี่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้โชคถามหาว่าซั่นจ้า เพิ่นให้เลขเด่นบนมาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นให้ สองกับเก้าเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแม่เลขแม่จำเนียนเนาะจ้ะเนาะ บนเพิ่นให้วิ่งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเพิ่นให้หนึ่งแปดเก้าว่าซั่นจ้าสองตัวเพิ่นให้แปดหกกับแปดเก้า ให้วิ่งหาล่างเนาะจ้ะเนาะก็ให้หาหนึ่งก็หาสามเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นให้มาวิ่งสี่เนาะจ้าก็มีสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สองสองสี่ สี่ศูนย์และศูนย์สี่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขปลดหนี้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มาสามตัวบนแปดสองศูนย์แปดสองห้าสองตัวล่างเพิ่นก็ให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามและเจ็ดสี่โชคดีเฮงเฮงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของเพิ่นให้มาสามตัวบนเนาะจ้ะเนาะเพิ่นให้มาแปดเก้าสามแปดเก้าหกเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นว่าอย่าเชื่อผมว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาห้าเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะจ้ะเนาะอันนี้เลขแอดสายฟ้าสามตัวสองตัวนั่นแหละจ้าเพิ่นให้มาห้าหนึ่งเก้าห้าห้าแปดหนึ่งแปดแปดห้าเก้าแปดเนาะจ้ะข้างล่างเพิ่นก็ให้มาหนึ่งสี่ห้าสี่แปดสี่และเก้าสี่โชคดีจ้าว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นก็ให้วิ่งเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ให้วิ่งบนมางวดนี้เพิ่นให้วิ่งบนมาสองเนาะจ้ะเนาะก็ฟังให้เพื่อเป็นแนวทางเด้อจ้าชอบก็ชอบก็นำไปใช้เด้อจ้าว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้ของตรงตรงพะนะสันของเทพมรณะเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ให้เก้าสี่ศูนย์สี่เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งแปดเนาะจ้ะเนาะอันนี้เพิ่นก็ให้เลขปักหลักสิบหน่วยบนเนาะจ้ะงวดที่แล้วแอดน่าจะเอาลงให้เบิ่งอยู่เนาะจ้ะอันนี้จ้ะงวดนี้เพิ่นให้ศูนย์บนเนาะจ้ะเนาะสิบกับหน่วยให้ศูนย์เนาะจ้ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะจ้ะเนาะขอบคุณท่านที่เขามารับชมช่องไพศรียายไพศรีเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า